20 ปีที่ทรมาน ขุนพลเพลงลูกทุ่ง ลาลับหลังเส้นโลหิตในสมองแตกเป็นอัมพาตนานนับสิบสิบปี ย้อนรอยข่าวเศร้าวงการเพลงลูกทุ่งวันนี้ ขอพาท่านผู้ชมผู้ฟังย้อนเวลาทบทวนหวนความทรงจำรำลึกไปถึงสุดยอดนักร้องนักแต่งเพลงที่มีผลงานเกรียงไกรแต่บั้นปลายชีวิตน่าสงสารน่าเห็นใจเป็นอย่างยิ่งหากเอ่ยถึงเพลงจูบมัดจำของทูล ทองใจ คอเพลงรุ่นเก่าต้องรู้จัก หากพูดถึงเพลงแม่พวงมะนาว ขับร้องโดยไวพจน์ เพชรสุพรรณ คอลูกทุ่งย่อมพยักหน้าว่าเคยได้ยิน นี่คือตัวอย่างเพลงเด่นที่แต่งโดยครูนิยม มารยาท ขุนพลเพลงลูกทุ่งผู้หนึ่งในยุคต้นๆ เพลินพรมแดนได้บันทึกเสียงครั้งแรกในปี 2504 ในเพลงที่ชื่อว่าทุ่งร้างนางลืม ก็เป็นฝีมือการประพันธ์ของครูนิยม มารยาท นี่ก็เป็นผลงานประพันธ์ดีๆจากนักเพลงท่านนี้อีกเช่นกันที่โดดเด่นสุดๆก็คือเพลงบ้านนาสัญญารักที่ร้องว่าพี่นี้มีความสุขสนุกอยู่กับสาวบ้านนารักกันหนักหนาต่างสัญญาว่าจะอยู่คู่กันซึ่งเพลงนี้ทั้งแต่งและขับร้องโดยนิยม มารยาทถือเป็นผลงานชิ้นโบแดง masterpiece และยังเป็นเพลงอมตะมาจนถึงทุกวันนี้ถือได้ว่าครูนิยม มารยาทมีบทบาทสำคัญยิ่งต่อวงการเพลงลูกทุ่งในช่วงต้นๆโดยเฉพาะเพลงบ้านนาสัญญารักนั้นโด่งดังไปทั่วประเทศลามไปถึงประเทศเพื่อนบ้านก็ยังรู้จักเพลงนี้ส่งให้ชื่อนิยม มารยาทกลายเป็นขุนพลเพลงลูกทุ่งขึ้นมาในยุคนั้นทันทีนิยม มารยาทเป็นนักร้องลูกทุ่งเสียงดีและเป็นนักแต่งเพลงยอดฝีมือที่แต่งเพลงให้กับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังมากมายหลายคนเช่นเพลินพรมแดนไวพจน์ เพชรสุพรรณกุศลกมลสิงห์ผ่องศรีวรนุชทูลทองใจและชาย เมืองสิงห์เป็นต้นนิยม มารยาทเป็นทั้งชื่อจริงและชื่อในวงการเขาเกิดที่จังหวัดนครสวรรค์เมื่อเดือนธันวาคมปี 2479 จำวันเกิดไม่ได้มีพี่น้อง3คนโดยเขาเป็นคนที่2บิดาชื่อสุดใจมารดาชื่อกุหลาบมารยาทพ่อแม่เป็นชาวจังหวัดเพชรบุรีแต่บิดามีอาชีพรับเหมาก่อสร้างจึงต้องย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆทำให้นิยม มารยาทคลอดที่นครสวรรค์ต่อมาครอบครัวได้ย้ายไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นิยม มารยาทได้เข้ารับการศึกษาต่อที่นี่จนจบชั้นม.4 จากนั้นครอบครัวก็ย้ายเข้ากรุงเทพนี่คือตอนที่นิยม มารยาทมีโอกาสก้าวเข้าสู่วงการนักร้องช่วงนั้นเขามีอายุราวๆ18 ปีก็ได้ช่วยพ่อแม่ทำงานก่อสร้างประเภทผูกเหล็กเทปูนบังเอิญบ้านพักของเขาอยู่ใกล้กับบ้านของครูคำรณ สัมบุณณานนท์และมีการติดต่อไปมาหาสู่เป็นประจำเขาจึงได้สมัครเป็นลูกศิษย์ของครูคำรณแต่ช่วงก่อนที่เขาจะตัดสินใจขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ครูคำรณนิยมเคยตระเวนชกมวยกับเพื่อนๆและเคยเป็นเสมียนบริษัทมาก่อนก่อนที่จะตัดสินใจ ยึดอาชีพที่โบราณว่าเต้นกินรำกินเป็นสิ่งสุดท้าย เขาได้ลองแต่งเพลงคนบ้าจี้ให้ครูคำรณร้อง จากนั้นก็ได้ติดตามครูคำรณไปทำการแสดงเป็นประจำ และถ้าว่างจากการร้องเพลงกับครูคำรณ เขาก็จะไปร้องกับวงจำรัดวิภาตวัฒน์เขาทำเช่นนี้จนครูคำรณเสียชีวิต ต่อมานิยมมารยาทได้ไปขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของครูเบนจามิน นักแต่งเพลงยอดฝีมือ และเป็นนักร้องที่ได้ฉายาว่าราชาเพลงรำวง จากนั้นก็ไปปักหลักอยู่กับครูจำรัดวิภาตวัฒน์เขาได้บันทึกเสียงครั้งแรกในเพลงรอยแก่งรัก ซึ่งแต่งเองร้องเอง แต่ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร อย่างไรก็ดีเขายังมุ่งมั่นเดินหน้ากับเส้นทางที่เลือก ปรากฏว่าคล้ายฟ้ามีตาและเห็นใจเมื่อผลงานการบันทึกเสียงครั้งที่สองคือเพลงบ้านนาสัญญารักนั้นดังทั่วบ้านทั่วเมือง แล้วตามมาติดๆด้วยเพลงแหวนรัก ซึ่งก็โด่งดังมากๆ ถือว่าเป็นเพลงสุดยอดแห่งความดังในยุคนั้นจริงๆ นิยมมารยาทตระเวนไปร้องรับเชิญกับวงดนตรีหลายต่อหลายวง และเขาก็เคยตั้งวงดนตรีเป็นของตัวเองอยู่ระยะหนึ่ง จนกระทั่งมาร่วมหัวจมท้ายอยู่กับวงเพลินพรมแดน จากนั้นก็ย้ายมาอยู่กับวงไวพจน์เพชรสุพรรณ ก่อนจะออกไปอยู่กับวงเพลินพรมแดน สลับกันไปมาแบบนี้หลายรอบ เพราะต้องแต่งเพลงให้ทั้งสองร้อง ขณะที่ดูเหมือนชีวิตนักเพลงกำลังไปได้ดี จู่ๆสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2524 ขณะที่นิยมมารยาทอายุได้ 45 ปี เขาเกิดป่วยอย่างกระทันหัน เนื่องจากอาการเส้นโลหิตในสมองแตกต้องกลายเป็นอัมพาต ร่างกายซีกขวาไม่มีความรู้สึก ชีวิตครอบครัวเริ่มมีปัญหารายได้ร่อยหรอ ขณะที่ลูกๆยังเล็กๆ และก็กำลังจะเข้าเรียน แม้ว่าคู่ชีวิตคุณเดือนเพ็ญมารยาทจะดิ้นรนรับจ้างเหมาเสื้อผ้ามาตัดเย็บเพื่อหารายได้เสริม แต่ก็ไม่เพียงพอกับรายจ่าย ต่อมาเหมือนเคราะห์กรรมอย่างกระหน่ำไม่หนำใจ อีกราวๆ 18 ปีถัดมา เมื่อวันที่ 30 กันยายน ปี 2542 นิยมมารยาทเกิดอาการชัก ร่างกายเขาเริ่มทรุดหนัก พวกพ้องในวงการเมื่อทราบข่าว ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ สมาคมต่างๆก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือบ้างในบางโอกาส ผ่านมาอีกเกือบ 2 ปีในวันที่ 18 มกราคม ปี 2544 นิยมมารยาทต้องผ่าตัดนิ่วในไตข้างซ้าย ถัดมาอีก 2 เดือน คุณหมอก็ต้องผ่าตัดนิ่วในไตข้างขวาอีก โรคต่างๆ เริ่มแทรกซ้อนเป็นระยะระยะ วันที่ 3 ตุลาคม ปี 2544 หมอตรวจพบว่านิยมมารยาทเป็นตับแข็ง ลูกเมียจึงนำตัวเขาไปเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราชในวันที่ 13 ตุลาคม ปี 2544 และถัดจากนั้นเพียง 2 วัน สิ่งไม่คาดฝันก็พลันเกิดขึ้น วันจันทร์ซึ่งว่ากันว่าเป็นวันที่สูญเสียนักร้องนักเพลงไปหลายคน วันจันทร์ที่ 15 ตุลาคม 2544 วงการเพลงลูกทุ่งก็ต้องสูญเสียนักเพลงฝีมือเยี่ยมไปอีกคน นิยมมารยาทจากไปด้วยอาการสงบเมื่อเวลา 10 นาฬิกาเศษที่โรงพยาบาลศิริราช ปิดม่านชีวิตที่ต้องทนทุกข์กับโรคภัยไข้เจ็บมาเป็นเวลา 20 ปีเต็มๆ ในวัย 65 ปี โดยนิยมมารยาทเข้าผ่าตัดสมองเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม ปี 2524 และมาเสียชีวิตจากไปเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2544 เป็น 20 ปีที่แฟนเพลงหลายคนอาจไม่ได้ทราบว่านักร้องนักแต่งเพลงในดวงใจของตัวเองที่สร้างผลงานไพเราะจับใจ แต่ตัวเขาเองต้องผ่านชีวิตแต่ละคืนแต่ละวันดังมีความเจ็บไข้เป็นเงาตามตัว ผลงานที่เป็นเกียรติประวัติของครูนิยม มารยาท นิยม มารยาทได้รับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในงานกึ่งศตวรรษลูกทุ่งไทยครั้งที่ 2 จากเพลงบ้านนาสัญญารัก ผลงานเพลงดังที่ร้องเองแต่งเองก็ได้แก่เพลงบ้านนาสัญญารัก แหวนรัก รอยแก่งรัก เธออยู่ไหนฉันหนาว ขวัญใจทหาร แก้ฝัน ขี่ควายชมสาว สาวลาว น้องหมวย เหมือนพี่เป็นใบ้ เสียใจสุดขีด พบรักในเวียดนามเป็นต้น ผลงานเพลงที่ประพันธ์ให้คนอื่นร้องเช่น จูบมัดจำ ทูลทองใจ คนบ้าจี้ คำรณ สัมบุณณานนท์ ชาย เมืองสิงห์ ชีวิตคิดไฉน แต่งให้ไพรวัลย์ลูกเพชร เช่นเพลงน้ำตาต่างข้าว กระซิบรัก อย่าไปหลงกรุง กอดเขาครวญ แต่งให้ผ่องศรีวรนุชเช่นเพลงใจน้อง เอื้องสะอื้น รักพี่ตามสัญญา แต่งให้ชัยชนะบุญโชติเช่นเพลงอ้อมกอดแขนเก่า รักดอกเอื้อง เที่ยวงานวัด นกเอี้ยงเลี้ยงควาย กระท่อมหลังเก่า แต่งให้ไวพจน์เพชรสุพรรณเช่นเพลงแม่พวงมะนาว ลูกสาวใครหนองามแท้ พบรักริมโขง รูปหล่อขอเมีย สุดบูชา ผ้าห่มสาว มัสยาหลงเหยื่อ ด่วนสาวอีสานเป็นต้น แต่งให้เพลินพรมแดนเช่นเพลงสุดที่รักของเพลิน ไม้เท้ายอดทอง รักติดลม แม่ตาหวาน หนุ่มจีน พิทิศฝันหวาน สัญญาหน้าเกี่ยวเป็นต้น แต่งให้แมนเนรมิตเช่นเพลง ซื้อรักใส่เก๋ง แต่งให้ยอดรักสลักใจ เพลงรักทรมาน สุภาพบุรุษคนยาก และงามแท้แม่คุณ แต่งให้ยงยุทธเชี่ยวชาญชัย คือเพลงชาวนารักชาวนา แต่งให้เทียนชัยสมยาประเสริฐ ชื่อเพลงคอยน้อง แต่งให้นิตยาเกิดปัญญา เช่นเพลงรักพี่ที่ใจ หลานสาวคุณตา ยิ้มแล้วพี่จ๋า รักจริงหรือพี่เป็นต้น Huadee Channel ขอขอบคุณครูนิยม มารยาทที่ได้ฝากผลงานทรงคุณค่า ทั้งผลงานการร้องและแต่งไว้ให้คนรุ่นหลังได้ฟังมาจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณมากครับ